มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมกับดิฉันจิติมาคงชงค่ะ วันนี้จะพาไปดูประเด็นดราม่าทางสังคมกันค่ะแฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลีและแฮชแท็กตมเกาหลีนะคะ เรียกว่าติดเทรนด์ X มาหลายต่อหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงมีประเด็นผุดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีประเด็นเรื่องของนักร้องลูกทุ่งแล้วด้วย เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรมาค่ะ เรามาคุยกัน เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับแฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลีแล้วก็แฮชแท็กตมเกาหลีค่ะ หลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวไทยหลายต่อหลายคนนะคะไม่พอใจที่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง หรือว่าตมของเกาหลีค่ะมีการส่งนักท่องเที่ยวกลับแบบบางทีก็ไร้เหตุผลนะคะ แล้วก็ประเด็นนี้จริงๆก็พูดกันมาหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงพอจะรู้ว่าเกาหลีใต้นะคะเป็นประเทศที่แบบเออตอนนี้เข้ายากมากเลยสำหรับคนไทยค่ะทำให้ไทยเรานะคะชาวเน็ตบ้านเราเขาก็เลยติดแฮชแท็กขึ้นมาเลยค่ะแฮชแท็กแบนเกาหลีหรือแฮชแท็กตมเกาหลีค่ะเขาบอกว่าถ้าเข้ายากนะคนไทยเอาแบบนี้ไหมเรามารวมพลังกันไม่ต้องไปเที่ยวประเทศเกาหลีไปเลยแบนเกาหลีไปบ้างนะคะให้มันแบบมีนัยยะสำคัญเพื่อที่รัฐบาลเนี่ยจะได้แก้ปัญหาสักทีค่ะแน่นอนนะคะว่าแฮชแท็กนี้ก็มีคนดังหลายๆคนมาแสดงความคิดเห็นกันค่อนข้างเยอะอย่างล่าสุดโจอี้บอยแรปเปอร์ชื่อดังเขาก็โพสต์ถึงประเด็นนี้เหมือนกันบอกว่าเรื่องเข้าเมืองเกาหลีน่าจะมีการยื่นขอวีซ่าแล้วให้ไปไม่ให้ไปบอกมาเลยดีกว่าครับนอกจากจะเสียเงินเสียทองที่เก็บซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะและความฝันก็คืออยากจะไปเที่ยวเกาหลีสักครั้งหนึ่งปรากฏว่ามาถูกกักตัวแล้วส่งกลับมันเสียความรู้สึกมากๆเลยน่าจะบอกมาเลยตั้งแต่ขออนุญาตดีกว่าจะให้ไปไม่ให้ไปติดขัดตรงไหนจะได้หาเอกสารไปยืนยันให้เรียบร้อยไม่ต้องไปแล้วถูกกักตัวเหมือนคนทำอะไรผิดพยายามช่วยหาทางออกอะนะนี่เป็นโพสต์ของแรปเปอร์ชื่อดังอย่างโจอี้บอยค่ะต่อกรณีของการเข้าประเทศเกาหลีซึ่งก็มีคนแบบมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะคุณผู้ชมบอกว่าต่อให้มีวีซ่าแล้วถ้าตมประเทศนั้นเขาไม่ให้เข้าเขาก็ปฏิเสธการเข้าประเทศของเขาอยู่ดีโจอี้บอยก็ไปตอบว่านี่แหละคือความผิดพลาดในการสื่อสารของระบบอะในขณะที่แบบมีกระแสดราม่าร้อนแรงถกเถียงกันไปนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าท่ามกลางกระแสดราม่านี้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเขาถือโอกาสใช้แฮชแท็กนี้เลยมาเปิดโปงพฤติกรรมของนักร้องท่านหนึ่งที่ล่าสุดเพิ่งถูกตมเกาหลีส่งตัวกลับประเทศข้อความเขาบอกว่ามีนักร้องลูกทุ่งไม่ผ่านตมเกาหลีเมื่อเช้านี้เพราะโกหกว่ามาเที่ยวแต่จริงๆแล้วมีคอนเสิร์ตเมื่อไหร่นะจะเลิกทำแบบนี้สักทีแล้วยังไปบอกเจ้าหน้าที่ด้วยนะว่าตัวเองดังเพิ่งได้รับรางวัลนู่นนี่นั่นบลาบลาดังก็ดังได้แต่ก็ต้องไปให้ถูกปะนี่ก็เป็นแคปชั่นหนึ่งนะคะที่มีการโพสต์เรื่องนี้ถึงนักร้องลูกทุ่งของไทยเราที่โกหกว่าจะไปเที่ยวเกาหลีแต่สุดท้ายไปคอนเสิร์ตแน่นอนประเด็นนี้ถูกจุดขึ้นมาท่ามกลางแฮชแท็กนี้นะคะก็เลยดังเลยค่ะชาวเน็ตบ้านเราก็ไปตามหากันเลยค่ะว่าเอ๊ะใครอะนักร้องลูกทุ่งที่ไปโกหกตมเกาหลีจนต้องถูกส่งตัวกลับประเทศไทยจนกระทั่งมีประกาศจากทางร้านที่จ้างนักร้องคนนี้ออกมาค่ะว่าเลื่อนการแสดงคอนเสิร์ตไปก่อนนะทำให้นี่เลยรู้เลยว่านักร้องลูกทุ่งคนนี้ชื่อว่าอะไรก็เปิดอักษรย่อมาก่อนว่าจอจานมีคนติดตามใน TikTok ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนคนมีคลิปใน YouTube ที่มียอดวิวมากกว่า ห้า ห้าจุดสาม ล้านวิว แค่นี้ค่ะ จอจานชาวเน็ตเดาถูกเลยค่ะ จนกระทั่งวันนี้เลย สามสิบ ตุลาคมมาแล้ว แจ๋มพลอยไพลิน แววศรีค่ะ นักร้องลูกทุ่งคนดังที่ถูกโยงว่าเป็นนักร้องจอจานโกหกตมเกาหลีจนถูกส่งกลับตัวประเทศไทย เธอก็มาโพสต์ Facebook ส่วนตัวค่ะ โดยบอกว่าตนจะแถลงการประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงให้เร็วที่สุด โดยมีใจความที่เขาแคปชั่นมานะคะ ตอนนี้แจ๋มเดินทางถึงประเทศไทยแล้วนะคะสำหรับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นทั้งหมด วันนี้แจ๋มจะขอออกมาชี้แจงทุกประเด็นที่เกิดขึ้นในโซเชียลที่ทุกคนสงสัยอาจจะเป็นช่วงค่ำๆนะคะอ่ะเมื่อมีการเปิดโพสต์ออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้มีคำตอบอะไรอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับกรณีของนักร้องลูกทุ่งแจ๋มพลอยไพลินค่ะ แต่ว่าเขาก็มีแฟนคลับเขาเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจค่ะ ห่วงใยนะกอดนะส่งกำลังใจให้พี่แจ๋มนะ เชื่อมั่นในตัวของพี่แจ๋มโอบกอดให้กำลังใจทีมงานให้กำลังใจพี่แจ๋ม support เสมอ อันนี้ก็เป็นแฟนคลับที่เขาให้กำลังใจ แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ถูกต้องก็ยังคงวิพากษ์วิจารณ์กันไปทัวร์ลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ดราม่านี้มีคอมเมนต์ออกไปเป็นสองฝั่งค่ะคุณผู้ชม เอาละตอนนี้ก็เป็นนะคะประเด็นดราม่าที่สรุปมาให้คุณผู้ชมนะคะได้รับทราบกันก่อน ส่วนการชี้แจงหลังจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรฟังได้มากน้อยแค่ไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะแต่แน่นอนประเด็นเรื่องของการเข้าประเทศเกาหลีการถูกตม.กักตัวส่งกลับประเทศไทย เยอะจริงๆ เยอะจนกลายเป็นประเด็นดราม่าแบบหลายต่อหลายครั้ง ขนาดคนดังบางครั้งยังเข้าเกาหลีไม่ได้เลยเหมือนที่เห็นนะคะ ก็น่าจะแก้ปัญหานี้แบบเป็นทางการเหมือนกันเนาะดูซิว่าหลังจากนี้นะคะ จะแก้ปัญหาอะไรกันได้บ้างค่ะ